กราบสบายดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสติวินดี้
กราบสบายดี และสวัสดีบรรณา channel
มื้อนี้เราก็สิพาพี่พาน้องมากินผัดหมี่หรือว่าผัดมาม่าเนาะภาษาไทยก็ผัดมาม่าภาษาบ้านเราก็คือผัดหมี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนำกันตอนค่ำตอนแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มาพี่น้อง
มานี่ลงมือกันเลยเนาะสวัสดีเนาะอาหารค่ำของเราเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ
มีถูกับบุรี
ใส่มือเนาะพ่อแม่เนาะ
คุณอยากใช้มือเนาะพี่น้อง
ขออนุญาตเนาะใส่มือเนาะกินสองคนเอ้ยน้องเนาะใส่มือก็ได้เนาะบ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะลุยกันเลยเนาะเส้นหมี่เฮาสองคนก็
แซ่บพี่น้อง
กินยาวๆแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
บรรยากาศยามแลงๆ
ผักกับเฮาก็เอาผักกาดขาวเนาะมากับนำเนาะแต่เฮาผัดก็ผัดใส่แล้วเนาะแต่ว่ายันว่าอยากกลับเนาะสวัสดี
อืม
เฮาก็เอามากลับนำสวัสดีเป็นคนมักกินผักนะพ่อแม่พี่น้องก็ได้ใส่ผักให้เพิ่นหลายๆเนาะ
กินผักได้มีประโยชน์
อืมแซ่บบ่สวัสดี
อืมแซ่บฮะ
มื้อนี้ก็ใส่เสื้อคู่มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเสื้อดำคือกันเนาะมื้อนี้เนาะอยากอยากเป็นแบบ
คนบ่มีคู่
ก็เลยเป็นคู่กันเนาะพ่อแม่พี่น้องมือก็ล้างแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถึงมาจับเนาะอืมแซ่บ
อืม
เห็นยาวเนาะสวัสดีอืมแซ่บมาก
เอาเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนค่ำตอนแลงเนาะ
ยามแลงๆบรรยากาศดี
บรรยากาศดีดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยามแลงบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม แซ่บมาสเต็
อันนี้พักยังเถอะดิ
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อ
ผักกาดซ้อมไป
ผักกาดชอบ
คนบ่มีแฟนเนาะกินผักกาดซ้อมนะสดี ถ้าอยู่บ่มีแฟนนะสดี จะกินผักกาดซ้อมบ่
เนี่ยแฟน พัดอยู่กูมื้อ แฟน
แซ่บแห้งบ่สดี เบิดบ่สดีนี่นะ
บ่ฮู้
กินไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปเรื่อยๆ
กินแบบต่างข้าวแลงเลยนะมื้อนี้
อืม
เราสองคนก็สิบ่ได้กินข้าวแลงเนาะสิพากันกินผัดหมี่นี่แหละเนาะ อืมแซ่บ เฮ็ดเองเนาะแซ่บเอง อืมเส้นมัน อืม อืมคำใหญ่ๆ
แซ่บพี่น้องอ่ะ อืม
ตอนนี้เป็นต้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาทั้งต้น
หิวข้าวแห้งเนาะ มาเลย
มาพี่น้อง
พัดมาเป็นต้นเลยหิวข้าวแห้ง
อืม แซ่บมาเด็ด ฝีมือเด็ด สุดยอดพี่น้องอ่ะ
พอดีย่องกินเป็นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าข่อยนะเฮ็ดแซ่บ
แซ่บมาดีพี่น้อง มื้อหน้าเฮ็ดให้กินอีกเด้อ
ก็เฮ็ดทุกมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีแต่สติเฮ็ดเนาะเพิ่นก็ย่องสติแบบบ้าย่องอะนะเห็นเพิ่นย่องสติก็เฮ็ดให้กินตลอดเลย
อืม ยังยังยัง
อืม
เด็กไม่แห้งยัง
บ้าย่องบ้ายืงเนาะ
อืมสีบางหน่องบ่ อืม
เห็นเขาย่องสติก็แฮงเฮ็ดเนาะ แฮงดุแฮงมันเขา บ้าย่องนะ สดีว่าแซ่บมันแฮงเฮ็ด สดีก็ย่องเป็นแม่พ่อแม่พี่น้องเลย
ไม่น้องน้องแซ่บ แซ่บนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งทะเลกินก็พูดแล้วนะ
มันแซ่บส่ำใด
อืม
ใส่ผักหลายๆเนาะ
อืม
อืม แค่นั้น
ฮะ อืมลงเลย
ยั่วๆนำกันเนาะ
อากาศยามแลงๆพี่น้อง
บรรยากาศดีดีเนาะ
อากาศยามแลงๆจนจะค่ำ
บ่ได้แรงเนาะพ่อแม่พี่น้องใกล้ค่ำแล้วล่ะ
มันแลง ใกล้แล้วใกล้สิบ่เห็นแล้ว
พอดี พอดีกินข้าวแลงเนาะ นี่ก็เป็นเมนูแบบ เฮามากินเนาะ
มา เป็นเป็นประจำ เมนูหลัก
เมนูหลักของเจ้าเฮาคือมาม่าคือหมี่เนาะบ้านเฮาอะ
อืมเนาะ
แซ่บแฮงเนาะสวัสดี
และ อืมเจ็บ
หึ
แซ่บจ้ะ
แซ่บบ่
ครับ
ย่องกินเป็นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไม่น่าเฮ็ดให้กินอีกเด้อ
ให้อยู่กับบ้านย่องเนาะ
เงียบๆนะ
เขาย่องแล้วก็สติก็เฮ็ด
อืมพี่น้อง แซ่บคัก
แซ่บแฮงสวัสดี บรรยากาศ
เฮ้ย เป็นคนจะกินบ่กินแล้วบ่อ้วนพี่น้อง
กินส่ำใดก็บ่อ้วนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ สุดแต่ว่ากินเนาะ แต่ว่าบ่อ้วนนะ กินจนเมื่อยก็ยังบ่อ้วนเฮ็ดแนวใดก็ ว่ากินแล้วมันซอดออกบ่จั่งใด
ทำใส่สวดบ่เด้
อืม อืมใส่แบบ
แซ่บ อืม
บัดคนที่ว่า เขาอั่นบ่อยากอ้วนน่ะกินหน่อยหนึ่งก็อ้วนเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดสติสดีนั้นอยากอ้วนก็บ่อ้วนเนาะกินจนเมื่อยก็ยังบ่อ้วน
คือเก่า
คือเก่า <laughs> แต่ว่า คันบ่กินแล้ว จ่อยหาลงไวเนาะพอดี
มา
บ่กินข้าวหน่อยหนึ่งก็กินข้าวบ่แซ่บหน่อยหนึ่งก็ลงเลยว่ะ
อ๋อ เป็นต้นเลยสติเม็ดนี่
อืม ติหิวข้าวแห้งแล้ว
อืมครับอืม
ต้องแซ่บแห้งเนาะสวัสดี ให้หลายแซ่บหลายเนาะ แม่นความเพิ่นเว้าอีหลี
อืมแซ่บแห้งมึงไง
เบิดเลย เบิดเนาะสองคนไอ้น้องเฮ็ด ผัดพอดีสี่ห่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง สี่ห่อผักหัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ผักกาดส้มแน่ใส่
อืมครับ
เต็มชิมให้เท่าไรสวัสดี
ให้
ให้เก้าจุดเก้าวะ
ให้ ให้สิบแล้วนะ
อืมเป็นย่องกินเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ให้สิบ มันหาให้กินอีกเด้อ ให้สิบ จอยหางมีกล้ามเนาะพี่น้อง เบิด
อืมเบิ่งของสติมัน ไม่ได้มาแบบ ฮ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องอะ
แซ่บเด้ โอ้ย
มันย่องกินเป็นไงแซ่บเด้อวะ หากกะแซ่บอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดแล้ว
เบิดพี่น้อง
อืมสลีกินซะเนี่ยสติ แพงสลีนะใกล้สิหมดเลย อืมพอดีกิน อันนี้เฮาก็กินเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิขอลาตัวไปก่อนเนาะแม่นบ่สลี
แม่
บ่สลียังสิกินต่อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เบิดแล้วพี่น้อง
กินกระต่อกันยังเหลือแต่ผักนั่นแหละสลีเอ้ยมันเบิดแล้วเนาะ
ซ้ำซับ
สลีก็ยัง แซ่บอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คำสุดท้ายเลยเด้อ
คำสุดท้ายแล้วก็ลาตัวกันไปก่อนเนาะมื้อนี้ เฮาก็ขอลาตัวกันไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนสิไปก็
แม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนได้น้องเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ๊ายบาย
แม่